สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาภาษาไทยครั้งที่สามแล้ว สองครั้งแรกเป็นยังไงกันบ้างคะ มีคำถามอะไรไหมเอ่ย ถ้ามีอย่าลืมนะ ทักมาได้เลยไม่ต้องกลัว เพราะว่าอย่างเทปที่แล้วเนี่ย บางคนก็ทักมาเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยในการเรียนเนาะ เพราะว่าการเรียนเนี่ยยิ่งมีคำถามจะทำให้เรายิ่งได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น ได้ทำความเข้าใจกับตัวเองมากขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเฉลยการบ้านกันก่อนดีไหม ปริศนาคำทาย ใครทำการบ้านเสร็จแล้วบ้างคะ เยอะเลยใช่ไหม อ่ะ ใครที่ยังคิดไม่ได้บอกว่า อุ๊ย หนูไม่แน่ใจเลย อันนี้แปลว่าอะไรกันแน่ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมกันนะคะ อ่ะ เรามาดูข้อแรกก่อน ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าดอกนะคะ ปริศนาคำทายอะไรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าดอกนะ เขาบอกว่าข้อแรก ดอกหนึ่งเป็นพืชมีสีสัน ดอกหนึ่งเป็นพืชมีสีสัน เอ๊ะ ดอกอะไรมีสีสันคะ เราเรียกรวมๆเลย ดอกไม้ ใช่ค่ะ ดอกไม้ค่ะ เขียนเลยนะคะ ใครยังไม่ได้ตอบ ดอกไม้ ดอกที่สอง ดอกสองได้พลันเมื่อเงินฝากมี ได้พลันเมื่อเงินฝากมี เอ๊ะ ดอกอะไรที่เวลาเราเอาเงินไปฝากในธนาคารเนี่ย แล้วเขามีตอบแทนกลับมาให้เรา ดอกเบี้ย ดอกเบี้ย รู้จักดอกเบี้ยกันไหมคะ ดอกเบี้ย บอเอียเบี้ย ไม้โทเบี้ย ดอกเบี้ยนะคะ ดอกสามชื่อขนมทอดกรอบดี ดอกสามชื่อขนมทอดกรอบดี ดอกอะไรที่เขาเอาไปทอดเป็นขนม ดอกอะไรคะ รู้จักกันไหมเอ่ย ดอกจอก ดอกจอก ใครไม่เคยเห็นลองไปหาดูนะคะ อร่อยมากเลย ดอกจอก จออกจอกนะคะ เห็นไหม ดอกสี่ชื่อคำกลอนคล้ายสักกวา ชื่อคำกลอนคล้ายสักกวา ดอกอะไรคะ ดอกอะไรเอ่ย ดอกอะไรที่มันมีในกลอนน่ะ ดอกสร้อย ดอกสร้อย ใช่ค่ะ เขาจะเป็นศัพท์ที่มีในกลอนนะคะ ใครยังไม่ได้เติมเติมพร้อมคุณครูเลยนะคะ ดอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าต้นบ้าง ต้น ต้นอะไรเอ่ย พร้อมนะ ต้นหนึ่ง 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 ต้นที่หนึ่ง ชื่อพืชมีสีสัน ต้นหนึ่ง ชื่อพืชมีสีสัน คือต้นอะไรคะ เอ๊ะ อยู่ข้างหลังคุณครูก็มีเนี่ย ต้นอะไรนะ ต้นไม้ ใช่ค่ะ ต้นไม้ ต้นสองคนคิดประดิษฐ์แบบขึ้นใหม่ คนประดิษฐ์แบบขึ้นใหม่ ต้นอะไรคะ ต้นแบบ ต้นแบบค่ะ ต้นแบบ เขาคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมา เขาก็จะเป็นต้นแบบนะคะ ต้นแบบ ต้นสามเป็นเหตุเกิดไฟไหม้ ต้นสามเป็นเหตุเกิดไฟไหม้ ต้นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรคะ จุดกำเนิดของการเกิดไฟไหม้เนี่ย ต้นเพลิง ใช่ค่ะ ต้นเพลิง ต้นเพลิง เคยได้ยินในข่าวไหม ต้นเพลิงมาจากที่ไหนที่ไหน ก็คือเป็นต้นกำเนิดของทำที่ทำให้เกิดไฟไหม้เนาะ ต้นสี่ใช้เรียกคนร้องนำ ต้นสี่ใช้เรียกคนร้องนำ เอ๊ะ คนร้องนำต้องเป็นต้นอะไรคะ ต้นเสียง ใช่ค่ะ ต้นเสียง สอเอียงงอเสียง เสร็จไหมคะ ค่ะ ต้นเสร็จแล้วต้องไปประบ้าง ประอะไรเอ่ย ประอะไรเอ่ย ประหนึ่งช่องทางเข้าสู่บ้าน ประหนึ่งช่องทางเข้าสู่บ้าน ประอะไรคะ ประตู อันนี้รู้อยู่แล้วเนาะ ประตู ตออูตู ประสองการเลี้ยงจับสัตว์น้ำ เลี้ยงจับสัตว์น้ำต้องเป็นประอะไรเอ่ย ประมง ถูกต้องค่ะ ประมง ประสามเรียกหัวหน้าหรือผู้นำ ประสามเรียกหัวหน้าหรือผู้นำ เรียกหัวหน้าหรือผู้นำต้องเรียกว่าอะไรคะ ประมุขค่ะ ประมุข ประสี่เป็นคำเรียกพลเมือง ประสี่เป็นคำเรียกพลเมือง พลเมืองก็คือ ประชากรค่ะ ประชากร ได้เหมือนคุณครูหรือเปล่าคะ คนที่ทำไว้เสร็จแล้ว ตรวจกันด้วยนะ ต่อไป เราทำการบ้านกันเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนเรื่องใหม่กันนะคะ ไปดูกันเลยว่าเรื่องใหม่วันนี้คืออะไร ค่ะสำหรับเรื่องใหม่ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือการเขียนเรื่องตามจินตนาการ การเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้ก่อนว่าความหมายมันคืออะไร ความหมายคือการเขียนเรื่องเนี่ยโดยเขียนตามความรู้สึกของเรา แล้วก็มีการจัดลำดับความคิด จัดลำดับเหตุการณ์ แล้วถ่ายทอดออกมาเป็นตัวอักษรนะคะ ให้คนอื่นเนี่ยได้รับรู้เหมือนกันนะคะ เช่นนิทาน นิทานก็ถือว่าเป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการเนาะ เรามาดูกันว่าข้อควรปฏิบัติในการเขียนเรื่องตามจินตนาการเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูใบงานแผ่นนี้นะคะ แผ่นนี้นะ เห็นนะ ข้อควรปฏิบัติในการเขียนเรื่องตามจินตนาการข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกหนึ่งเขาบอกว่าข้อแรกเนี่ยการเขียนเรื่องตามจินตนาการต้องคิดแนวเรื่องที่จะต้องการจะเขียนก่อนนะคะ คิด แนว เรื่อง ที่ ต้องการ เขียน คิดมาก่อนเลยว่าแนวเรื่องที่เราอยากจะเขียนเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร เช่น บางคนบอกว่าหนูชอบเกี่ยวกับเออเวทมนต์อ่ะเรา การแต่งเรื่องเขียนเรื่องตามจินตนาการเขียนเกี่ยวกับเวทเวทมนต์ก็ไม่ผิดนะคะ เขียนได้ หรือบอกไม่เอาหนูชอบทางวิทยาศาสตร์ก็ได้เหมือนกันชอบมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะคะ เราคิดตามจินตนาการของเราได้เลยเนาะ ข้อที่สองเขาให้พอเราคิดแนวได้แล้วเนี่ยเขาให้เราศึกษา ศึกษาความรู้เพิ่มเติมก่อนนะคะ เช่นเราบอกว่าเราอยากเขียนเกี่ยวกับแม่มดเนี่ย เขียนเกี่ยวกับแม่มดแล้ว เราก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนว่า เอ๊ะคนที่เขาเคยเขียนเกี่ยวกับแม่มดเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้าง ลองไปดูหลายๆเรื่องนะคะ แล้วค่อยมารวมมาประมวลเป็นผลงานของเรานะคะเดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยเนาะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้าถึงเกือบทุกคนแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยว่า อุ๊ย แม่มดมีลักษณะยังไง แล้วเออแม่มดเนี่ยทำอะไรได้บ้างเนี่ยนะคะ เราก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเขียนก่อนนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ ข้อสามคือคิดเรื่อง คิดเรื่อง ตาม จินตนาการค่ะ พอเราได้ข้อมูลมาเสร็จแล้ว เราก็มาคิดเลยตาม จินตนาการของเราเลยว่า อ๋อ แม่มดทำอะไรบ้างนะ อย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดไปได้เลยตามที่เราอยากให้เป็นนะ ต่อไปข้อที่สาม เมื่อเราได้แล้ว ข้อสามแล้วนะ ต้องเป็นข้อสี่ใช่ไหมคะ ข้อสี่ก็คือลำดับเหตุการณ์ เราต้องลำดับเหตุการณ์ด้วยนะ ลำดับเหตุการณ์ ให้ต่อเนื่องกันนะคะ เหมือนนิทานเรื่องนึงเนี่ย จะมีฉากอะไรบ้าง มีใครบ้าง เราก็ต้องลำดับเหตุการณ์ได้นะคะ ขอเพิ่มเติมนิดนึงเพื่อความ เอ่อ สะดวกในการเราจะคิดเรื่องตามจินตนาการเนาะ คือจากข้อสามไปเนี่ย เขาบอกว่าคิดตามจินตนาการก็จริง แต่ว่าเด็กๆต้อง มีแนวทาง ถ้าคิดไม่ออกมันต้องมีแนวทางตามนี้ค่ะ ว่าใคร คุ้นไหมใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร เมื่อไร แล้วก็อย่างไรนะคะ มันจะได้เป็นขั้นตอนมากขึ้นเนาะ คือเราคิดได้ว่าเราอยากให้เป็นแบบไหนตามใจของเรา แต่เราต้องมี เอ่อ ประเด็นตามนี้ เช่นใคร เราก็คิดก่อนใครนะ ตัวละครเราจะมีใครบ้าง มีแม่มด มีกระต่าย มีคน อย่างเงี้ย ทำอะไร สามคนนี้เขาทำอะไรกัน เวลาเราตั้งพล็อตเรื่องเนี่ย มันจะได้ไปตามสเต็ปของมันนะคะ อันนี้จดด้วยนะ ทันไหมคะ ข้อสามนะคะ ค่ะ แล้วก็ไปข้อสี่ คือลำดับเหตุการณ์ให้ต่อเนื่องกันด้วยนะคะ เสร็จแล้ว ข้อห้า เขาบอกว่า เด็กๆเนี่ยต้องตั้งชื่อเรื่องให้น่าสนใจด้วย ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าชื่อเรื่องไม่น่าสนใจเนี่ย แค่ดูชื่อเรื่องอ่ะ บางคนเขาก็ไม่อยากอ่านแหละ ชื่อเรื่องก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ ก็เหมือนเราเวลาที่เราจะอ่านนิทานหรือเราจะเปรียบเทียบง่ายๆ เราจะดูคลิปวิดีโอใน YouTube ใช่ไหม เพราะว่าช่วงนี้เด็กๆชอบดู YouTube ใช่ไหม รู้นะ เวลาเราอยากเข้าไปดูคลิปวิดีโอใน YouTube เนี่ย เราก็จะดูจากชื่อมันก่อนใช่ไหมคะ ชื่อแล้วก็รูปภาพถ้าน่าสนใจเราถึงจะกดเข้าไปดูใช่ไหม เช่นเดียวกับการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ ถ้าชื่อเรื่องเราน่าสนใจคนก็อยากอ่านต่อ แต่ถ้าชื่อเรื่องเราไม่น่าสนใจคนก็ไม่อยากอ่านต่อเหมือนกันนะคะ ตั้งชื่อให้ น่าสนใจ ค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หก เขาบอกว่าต้องเขียนด้วยลายมือบรรจง เขียนด้วยลายมือบรรจงแปลว่าเขียนสวยๆ บรรจง เพื่อที่คนอ่านเนี่ยจะได้อ่านของเราง่ายๆ และก็ต้องถูกต้องด้วยนะคะ และถูกต้อง สะกดคำให้ถูกต้อง คำไหนสะกดไม่ถูก เราสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้ตลอดเวลาเลยในโทรศัพท์ของเราใช่ไหมคะ อืม ข้อที่หกนะคะ เสร็จไหมคะ ค่ะ เราได้มาแล้วทั้งหกข้อเป็นข้อควรปฏิบัติของการเขียนเรื่องตามจินตนาการของเรานะคะ ลำดับต่อไปดูใบงานใบที่หนึ่ง เขาเขียนว่าใบงานงานที่หนึ่ง เขามีคำว่าดอกกุหลาบมาให้ตรงกลาง เขาให้เราวิเคราะห์นะ แต่เดี๋ยวใบเนี้ยคุณครูจะมีนิทานนะคะ ตามจินตนาการมาให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าในนิทานเรื่องนี้มีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กัน พร้อมไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวไปฟังนิทานกันเลย พยายามจำข้อมูลด้วยนะ
ดอกบานไม่รู้โรย ในสวนแห่งหนึ่ง มีดอกกุหลาบแสนสวยบานสะพรั่งอยู่ ข้างๆกันนั้นมีดอกบานไม่รู้โรยต้นเล็กๆขึ้นอยู่เช่นกัน วันหนึ่ง ดอกบานไม่รู้โรยก็พูดกับดอกกุหลาบว่า
ข้าอิจฉาท่านเสียจริง ท่านเป็นดอกไม้ที่สวยงามและมีกลิ่นหอมที่ใครๆต่างก็อยากชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ผึ้ง หรือผีเสื้อ ข้าเองก็อยากมีความงามและกลิ่นหอมเหมือนเช่นท่านบ้าง
เมื่อดอกกุหลาบได้ฟังเช่นนั้น จึงตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อยว่า
โธ่ เจ้าดอกบานไม่รู้โรยไร้เดียงสา เจ้าช่างโชคดีนักที่เกิดมาแล้วไม่มีใครต้องการเด็ดไปเชยชม เจ้าจะแข็งแรงและมีชีวิตอยู่อย่างยาวนาน แม้ว่าฤดูกาลจะแปรเปลี่ยนไป ผิดกับข้าที่มีชีวิตในเวลาเพียงสั้นๆ เพราะเมื่อมีคนมาเด็ดข้าไปเชยชมแล้ว ไม่นานข้าก็จะเหี่ยวเฉาโรยราลง เพียงระยะเวลาชั่วข้ามคืนเท่านั้นเอง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ในสิ่งที่ดีที่สุดก็ยังมีข้อบกพร่องในตนเอง
อ่าจบลงไปแล้วนะคะ นิทานเรื่องดอกกุหลาบกับดอกบานไม่รู้โรยเนาะ ทีนี้ตรงกลางเนี่ยคุณครูมีคำว่าดอกกุหลาบมาให้ เมื่อกี้พอจะจำรายละเอียดได้ไหมคะ เรามาแยกกันก่อนนะ วิเคราะห์กันก่อนว่า อันนี้คุณครูอยากให้เด็กๆฝึกเพื่อจะเอาไปต่อยอดในการแต่งเรื่องตามจินตนาการของหนูเองเนาะ อ่ะ เรามาขั้นวิเคราะห์ก่อนว่าใคร ทำอะไร จะได้เป็นขั้นตอนนะคะ ที่ไหน เมื่อไร เมื่อไร แล้วก็อย่างไรด้วย ซูมให้ดูนะคะ ให้เห็นชัดๆเนาะ ข้างบนเนี่ย อันดับแรกเลยเราต้องหาก่อนว่าในเรื่องนี้เป็นใคร ใครคะ มีตัวละครอยู่กี่ตัวเอ่ย กี่ตัวคะ สองตัว ก็คือดอก ดอกอะไรเอ่ย ดอกบานไม่รู้โรยกับดอกกุหลาบเนาะ โอเคค่ะ ดอก บาน ไม่รู้โรย แล้วก็ดอกกุหลาบ ดอกบานไม่รู้โรยกับดอกกุหลาบนะคะ แยกออกมาจากใครเนาะ นี่ คุณครูให้เด็กๆเห็นชัดๆนะคะ ดอกบานไม่รู้โรยกับดอกกุหลาบ แล้วหัวข้อต่อไปคือทำอะไร เขาทำอะไรกันคะ สองดอกนี้เขาทำอะไรกันเอ่ย เขาพูดคุยกันใช่ไหม ใช่เลย เขา พูดคุยกัน ที่ไหนล่ะ ที่ไหน ที่ไหนคะ ในสวน ใช่ค่ะ ในสวน สวนแห่งหนึ่ง เมื่อไร เมื่อไร เอ๊ะ เมื่อกี้ ใครได้ดูทันบ้างคะ เขาพูดคุยกันตอนไหน น่าจะเป็นตอนไหนคะ ตอนกลางวันเนาะ ตอนกลางวัน อย่างไรล่ะ เขาพูดคุยกันว่ายังไง จับใจความซิเขาพูดคุยกันว่ายังไงคะ ดอกบานไม่รู้โรยเนี่ยพูดเหมือนอิจฉาดอกกุหลาบใช่ไหมว่าเขาเนี่ยสวยใช่ไหมคะ แต่ดอกกุหลาบเนี่ยเห็นด้วยไหม ไม่เห็นด้วยเนาะเขาบอกว่าดอกบานไม่รู้โรยเนี่ยโชคดีที่ไม่มีคนมาเด็ดไป เพราะว่าดอกกุหลาบพอมีคนมาเด็ดไปเนี่ยเขาก็จะโรยเฉาลงไปนะคะ แล้วก็แห้งไปในที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เข้าไปแบบย่อๆได้เลยว่า ดอกบานไม่รู้โรย ไม่รู้โรย อิจฉา ดอกกุหลาบ แต่ทำไมคะ อิจฉาดอกกุหลาบ แต่ดอกกุหลาบไม่เห็นด้วย แต่ กุหลาบ ไม่เห็นด้วย ได้ไหมคะ เสร็จไหม สำหรับข้อคิดของนิทานเรื่องเมื่อกี้นะคะ เขาให้ข้อคิดเราว่ายังไงเอ่ย ในสิ่งที่ดีที่สุดก็ยังมีข้อบกพร่องในตนเองใช่ไหมคะ อันนี้เป็นข้อคิดที่ดีนะ คุณครูชอบก็เลยเอามาให้เด็กๆดู เพราะว่าเด็กๆบางคนเนี่ยจะคิดว่าตัวเองเรียนไม่เก่งใช่ไหม แล้วก็จะไม่อยากเรียน แต่เด็กๆเอาข้อคิดนี้เป็นตัวอย่าง ถึงบางคนบอกว่าหนูจะเรียนไม่ได้ไม่ได้เก่งมาก ไม่ได้สอบได้ที่หนึ่ง แต่หนูหาข้อดีของตัวเองให้เจอนะคะ แล้วเราก็จะภูมิใจในตัวเองนะคะ ทุกคนมีข้อดีของตัวเอง แล้วก็มีข้อบกพร่องของตัวเองทั้งนั้นนะคะ อยู่ที่เราเนี่ยจะเลือกมองข้อบกพร่องหรือข้อดีของตัวเองนะคะ ข้อบกพร่องที่มีเราก็พัฒนาซะ ข้อดีเราก็ทำให้ดียิ่งขึ้นไป เราก็จะเป็นคนที่ดีได้ แล้วก็มีงานที่ดีในอนาคตได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนทุกคนเนี่ยก็มีข้อบกพร่องกันทุกคนนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเนาะ เสร็จไหมคะ เสร็จนะ ทีนี้เรามาดู เรารู้แล้วว่าเราแยกแบบนี้นะ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ เรามาดู สรุปแผนผังแผนผังความคิดของอีกอย่างหนึ่งคือ การเขียนเรื่องตามจินตนาการ แต่เขาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งมาคือจากคำด้วยนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราเรียนการเขียนเรื่องตามจินตนาการ เราอยากแต่งยังไงก็แต่งได้ แต่จากคำเนี่ยเขาจะกำหนดคำมาให้เรา แล้วเราเขียนเรื่องตามจินตนาการที่เขาให้คำมาด้วยนะคะ ก็ต้องต้องเอาคำเขามาแต่งด้วยอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดูหลักในการเขียนเรื่องประเภทนี้กันนะคะ คล้ายๆกันแต่ว่ามีต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ ก็คือการเขียนเรื่องจากคำเนี่ยเราต้องศึกษา ความหมายของคำให้เข้าใจเสียก่อนนะคะ ความหมาย ให้เข้าใจ เพราะว่าคำบางคำเนี่ยเราอ่านแต่ว่าเราไม่แน่ใจความหมายเขาอาจจะมีหลายๆความหมายก็ได้ เราต้องศึกษาก่อนว่าคำนี้หมายถึงอะไรนะคะ ต่อไปเมื่อเราศึกษาความหมายของเขาแล้วเนี่ยเราก็นำคำมาแต่งประโยคนะคะ เราเรียนเรื่องประโยคกันไปแล้วใช่ไหมคะในเทปแรกเลยยังจำกันได้อยู่ไหมคะ เอามาใช้ประยุกต์ใช้ในการแต่งเรื่องตามจินตนาการได้เลยนะ นำมาแต่งประโยค เสร็จแล้วเราก็ต้องมีการเชื่อมโยงความคิดนะคะ เชื่อมโยงความคิดว่าอ๋อประโยคแต่ละประโยคเนี่ยเราจะเอามาแต่งเรื่องอย่างไรนะคะ เชื่อมโยงความคิด ค่ะ เมื่อเราเชื่อมโยงความคิดแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเรียบเรียงนะคะ เรียบเรียง ความคิด กับประโยค ให้สอดคล้องกัน คล้อง กัน ทำให้เรื่องเนี่ยมันสามารถดำเนินไปได้โดยที่ไม่สะดุดแล้วคนอ่านก็เข้าใจนะคะ ค่ะ ขั้นต่อไปนะคะคือการลำดับเรื่องราวให้ต่อเนื่องกันนะคะ อันนี้เสร็จยังคะ เสร็จแล้วนะอ่ะเราต้องมาลำดับเรื่องราวให้ต่อเนื่องกัน เพราะถ้าเราลำดับเรื่องราวแบบไม่ต่อเนื่องเนี่ย เวลาคนอ่านเขาจะงงมากเลย บางคนแต่งว่ามีอยู่วันหนึ่ง ฉันกับน้องเดินไปซื้อไอติมที่ร้านขายของ แล้วอยู่ๆก็ขึ้นมาเลยว่าคุณแม่ ไปทำงาน แล้วก็กลับบ้าน แล้วอยู่ๆฉันกับน้องก็หายไปเลย คนอ่านก็งงว่าอ้าว แล้วตกลงว่า คนเขียนจะสื่อสารอะไรออกไปนะคะ ถ้าเราลำดับเรื่องราวไม่ต่อเนื่องเนี่ย คนอ่านจะไม่เข้าใจเนื้อเรื่องของเรานะ ขั้นตอนสุดท้ายคือในการเขียนเรื่องตามจินตนาการเนี่ยต้องมีข้อคิดด้วย อย่างเรื่องเมื่อกี้ก็มีข้อคิดใช่ไหมคะ และ คติสอนใจ ต้องมีข้อคิดและคติสอนใจด้วยนะคะ ทันไหมคะ สรุปอีกทีหนึ่ง การเขียนเรื่องตามจินตนาการจากคำเนี่ย ก่อนอื่นเลยเราต้องศึกษาความหมายก่อน เมื่อศึกษาความหมายเสร็จแล้วก็นำมาแต่งประโยค แล้วก็มาเชื่อมโยงความคิดของเราว่าเราจะแต่งไปในทิศทางไหนทำยังไงนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องเอาความคิดกับประโยคเนี่ยมารวมกัน แล้วก็ลำดับเป็นเหตุการณ์ เสร็จแล้วก็ต้องมีข้อคิดด้วยนะคะ เสร็จนะคะ เสร็จไหม เห็นชัดไหมคะ เดี๋ยวคุณครูซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย ค่ะ ข้างล่างค่ะ เห็นนะ ค่ะ แล้วใบงานใบนี้แหละ เขียนไว้เลยว่าเป็นการบ้าน เพราะฉะนั้นให้เด็กๆลองแต่งดูซิว่าคำว่าทะเลเนี่ยเราจะแต่งเป็นเรื่องอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นการประกวดด้วยนะ เมื่อวิชาภาษาจีนเนี่ย คุณครูให้รางวัลไปแล้ว ภาษาไทยยังไม่ได้ให้รางวัลเลย จะเอาเรื่องนี้แหละเป็นรางวัลให้กับเด็กๆนะคะ ใครแต่งเรื่องเกี่ยวกับทะเลเสร็จแล้ว ส่งมาให้คุณครูนะคะ แล้วจะนำมาคัดเลือก แล้วก็จะมีรางวัลให้เหมือนเดิม ยังไม่บอกนะว่ารางวัลคืออะไร เซอร์ไพรส์ค่ะ วิธีการแต่งนะคะ มีคำว่าทะเลมาให้ เด็กๆแต่งเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่มีทะเลอยู่ในนั้นแค่นั้นเอง อย่างเช่น เราจะบอกว่าอ่ะเริ่มเหมือนเดิมคือใครใช่ไหมคะ เขียนเขียนในนี้ก่อนเป็นแผนผังก่อนว่าเราจะเขียนประมาณนี้นะ แล้วให้เอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นนิทานเนี่ยไปเขียนในกระดาษอีกแผ่นหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อเรื่องของหนูเป็นยังไงทั้งหมดเป็นยังไงนะคะ อันนี้แค่เป็นแผนผังความคิดย่อยให้เรารู้คร่าวๆก่อนว่าเนื้อเรื่องเราเป็นประมาณนี้ แต่เนื้อเรื่องจริงให้เขียนในกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เด็กๆนะ ให้หากระดาษเปล่าเขียนนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ นิทานของใครสนุกสุด เดี๋ยวจะนำมาเป็นรางวัล อ่ะ ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร เหมือนเดิมนะ เช่น ใคร ใครดีนะ ฉันกับน้องก็ได้ หรือว่าครอบครัวของฉันก็ได้นะคะ กับน้อง ทำอะไร สมมุตินะ อันนี้คุณครูสมมุติให้นะคะ ทำอะไร ไปเที่ยวทะเลในวันหยุด อ่ะแล้วเราก็อาจจะอธิบายไปว่าทะเลเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นยังไง อย่างนี้ก็แต่งได้เป็นนิทานหนึ่งเรื่องแล้วนะ ลองดูนะคะ ใครเขียนผิดหรือว่าสะกดผิดไม่เป็นไรไม่ต้องอายส่งมาให้คุณครูก่อน แล้วเดี๋ยวคุณครูจะแก้ไขให้นะคะ การทำผิดเนี่ยมันไม่ได้ผิดนะคะ แต่การที่ไม่ทำเลยเนี่ยจะมีปัญหาแล้ว เพราะเราจะไม่รู้ว่าข้อบกพร่องเราอยู่ตรงไหนเนาะ อย่างคติสอนใจที่เรา ได้ดูไปเมื่อตอนต้นเทปนี้นะคะ ว่าทุกคนมีข้อบกพร่องของตัวเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะว่าจะทำผิดทำมาก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูแก้ไขแล้วก็ชี้แนะให้นะคะสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเทปหน้าเราจะมาเรียนภาษาไทยเรื่องอะไรรอติดตามดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ใครมีคำถามอะไรอย่าลืมถามมาได้ตลอดนะคะ